بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ประสบนะครับกับพี่น้องทุกๆท่านเลยนะครับที่ติดตามรายการเพจหนึ่งห้าหนึ่งเราคือญะมาอะห์คนสองโลกพี่น้องครับเราพูดคุยกันพี่น้องได้ติดตามติดต่อกันบ้างไหมฮะซื้อกาแฟจันนะกาแฟเพื่อสุขภาพนะครับก็เป็นของดีที่บอกต่อนะครับมีเห็ดหลินจือถั่งเช่ามีโสมไม่มีน้ำตาลไม่มีไขมันทรานส์นะครับก็คงจะนำเสนอกันเพียงเท่านี้เอาละครับพี่น้องวันนี้เป็นหัวข้อที่เราใช้กันอยู่ประจำมากเลย นะครับใช้กันจนจนจนมันฟุ่มเฟือยนะฮะก็อยากจะให้พวกเราระวังกับการที่เราจะใช้คำว่าอินชาอัลลอฮ์ จริงๆมีเยอะครับพี่น้องคำที่เราใช้ก็อัลลอฮุอักบัรนะครับอินชาอัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลละห์นะฮะแล้วก็มีอะไรอ่ะซุบฮานัลลอฮ์มาชาอัลลอฮ์บางทีเราเราใช้สับสนสบายดีเหรออินชาอัลลอฮ์อย่างเงี้ย คือบางอย่างมันก็ไม่ได้ไม่ได้ผิดแผกอะไรนะครับแต่ว่ามันใช้ไม่ถูกกับเรื่องแต่สำหรับคำว่าอินชาอัลลอฮ์ในวันนี้นะครับคำว่าอินชาอัลลอฮ์ในวันนี้ก็อยากจะบอกพี่น้องว่าเวลาจะใช้เนี่ยเท่ากับเราเอาอัลลอฮ์มาเป็นมาสัญญาเลยนะพี่น้องเราเอาอัลลอฮ์เนี่ยมาสัญญากับสิ่งที่เราจะคุยกับอีกคนนึง นะครับคำว่าอินชาอัลลอฮ์นี่เป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์ หมายถึงขอให้เป็นไปตามพระประสงค์ของอัลลอฮ์คือถ้าอัลลอฮ์ประสงค์ที่จะเป็นอย่างนี้มันเป็นกอฎอกอดัรนะครับมันก็จะเกิดอย่างนี้แต่บางครั้งบางทีใจเรามันไม่ใช่ นะใจเรามันไม่ได้ต้องการอย่างนั้นแต่พูดนะครับตรงนี้น่าเป็นห่วงพี่น้องเพราะการที่เราพูดอย่างนั้นเท่ากับเราเอาอัลลอฮ์มาสัญญากับคนที่เราคุยว่าไอ้พรุ่งนี้เจอกันนะเราเจอกันแปดโมงที่นั่นที่นี่อินชาอัลลอฮ์นะครับแต่พอเฮ้ยทำไมพูดกันเฮ้ยพระประสงค์ของอัลลอฮ์แต่ในขณะที่เราเนี่ยพรุ่งนี้เรามีนัดอยู่แล้วเรามีนัดอื่นอยู่แล้วเพราะนั้นถ้าเราไม่ได้ตั้งใจนะครับที่จะไปตามนัดหรือเป็นไปตามที่พูดคุยอย่าใช้คำว่าอินชาอัลลอฮ์ นะครับนั่นหมายถึงว่าเราตั้งใจแต่เมื่อความตั้งใจของเราเนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับพระประสงค์ของอัลลอฮ์ว่าอัลลอฮ์จะให้เราได้ไปได้ทำหรือไม่ถ้าไม่ได้ไปไม่ได้ทำนะครับเราก็จะไม่ได้ไปเราก็ไม่ได้ทำทั้งทั้งที่เราตั้งใจแต่ถ้าไม่ตั้งใจเลยพูดไปเรื่อยๆพูดปากเปล่านะครับพูดทั้งทั้งที่เรามีนัดอื่นอยู่แล้ว นะครับแต่ถ้าเราบอกว่าโอเคพรุ่งนี้ฉันมีนัดตรงนี้นะแต่ไม่รู้ว่าจะถ้าถ้าเกิดว่า เปลี่ยนนัดตรงนี้ได้ก็จะไปหาท่านนะอินชาอัลลอฮ์นะอ่าอย่างเงี้ยแต่ถ้าบอกว่าอินชาอัลลอฮ์พรุ่งนี้เจอกันแต่ในขณะที่นัดอื่นไว้แล้วเพราะคำนัดคำก็เป็นคำสัญญาเหมือนกันนะครับนัดไปแล้วสัญญาแล้วบางทีอินชาอัลลอฮ์หลายครั้งเพราะไอ้คนนี้กลับไปไอ้คนนั้นมาอินชาอัลลอฮ์ตกลงคุยสามคนอินชาอัลลอฮ์ทั้งสามคน นะครับในหัวใจไม่ได้ตั้งใจเพราะฉะนั้นการใช้คำว่าอินชาอัลลอฮ์ตามพระประสงค์ของอัลลอฮ์เป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์นั้น จะต้องเป็นคำที่เปล่งออกมาด้วยความตั้งใจของเราแต่เมื่อตั้งใจแล้วนะอัลลอฮ์จะเปลี่ยนแปลงไม่ให้ได้เป็นอย่างนั้นไม่ให้ได้เป็นอย่างนี้นะครับเหมือนเราเรียนเนี่ยได้เอ้ยตกลงจะเรียนอะไรเรียนเรียนครูดีไหมอินชาอัลลอฮ์นะอย่างเงี้ยเรียนครูนะตกลงปีหน้าจะไปทำฮัจญ์ไหมอินชาอัลลอฮ์ตั้งใจว่าจะไปแต่ถ้าไม่ตั้งใจว่าจะไปแล้วอินชาอัลลอฮ์นี่อย่าใช้ นะครับอย่าใช้พร่ำเพรื่อนะแล้วก็พรุ่งนี้นอกจากอินชาอัลลอฮ์แล้วเนี่ยเราก็จะมีคำอื่นๆอีกบางคำที่เราใช้กันอย่างไม่ระมัดระวังเช่นยาซากุลลอฮ์อันเนี้ยน่าเป็นห่วงพี่น้องพรุ่งนี้จะมาคุยกันนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้พี่น้องครับพี่น้องกดไลค์กดแชร์ออกไปว่าการใช้คำว่าอินชาอัลลอฮ์นั้นเราเอาพระนามของอัลลอฮ์นั้นมาทำสัญญากับคู่กรณีกับคนที่เราคุยด้วยถ้าเราไม่ตั้งใจอันนั้นผิดนะครับแต่ถ้าเราตั้งใจแล้วทำได้ไม่ได้อันนั้นเป็นพระประสงค์ของอัลลอฮ์พี่น้องกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมนะครับวันนี้เพื่อที่จะให้คนที่เรารักคนที่เรารู้จักได้ตระหนักคิดถึงคำคำนี้เพราะมีพระนามของอัลลอฮ์ผูกพันกับเราอยู่ตลอดไปนะครับวันนี้จากลาพี่น้องครับวะบิลลาฮิตอฟิกวะลิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์